Sorry ass D J.
ห้องชุดติดริมทะเลขายด่วนราคาเบาๆ อ้าวสวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะโอมาไกลถึงทะเลนะคะ ถ้าเห็นทะเลทุกท่านจะนึกถึงที่ไหนรู้ไหม ที่ไหนดี ส่วนใหญ่เขาก็จะไปบางแสนกันนะ แต่ไม่ใช่ ตอนนี้โอมาอยู่ที่ชะอำนะคะ ทุกคนค่ะนี่ เพื่อจะพาทุกท่านนะคะ มาชมคอนโดที่เป็นห้องชุดนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะพิกัดคืออยู่ที่ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะคะ หัวอาจจะฟูๆนิดนึงนะ ไม่ต้องสนใจหน้าตาแม่ค้าแล้วกัน เอาเป็นว่า สนใจเนื้องานเลยดีกว่านะคะ คอนโดที่เราจะพาทุกท่านชมเนี่ยเป็นห้องชุดนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยจะมีถึง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวนะคะ แล้วก็มีหนึ่งระเบียงที่เราสามารถเดินรอบได้ด้วยนะคะ แต่ว่านะคะที่โอจะพาชมวันนี้เจ้าของเนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าคือจัดเตรียมไว้ให้ดูแบบสวยงามมาก เจ้าของปิดคลุมผ้าไว้วันที่เรามาเนี่ยเจ้าของทำความสะอาดไม่ทันนะ และอีกอย่างหนึ่งเจ้าของเนี่ยไม่ได้เข้ามาพักที่เนี่ย ประมาณนะสองปีกว่าแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจขายนะ บวกกับว่าเราขี้เกียจดูแลแล้วนะคะ ก็เลยขายดีกว่านะคะเจ้าของขายเพียงในราคานะคะ ตรงนี้สองล้านแปดแสนบาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบๆเข้ามาดูนะคะ คอนโดแห่งนี้นะคะ มีชื่อว่าบ้านแสนสบายนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อทีมงานของเราได้เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ และเราจะมีทีมงานที่จะพาชมแล้วก็ให้ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ ใครที่จะมาซื้อแบบว่าไม่ต้องการใช้เงินสดแต่ว่าอยากจะเข้าแบงค์นะคะ ก็สามารถเข้าได้ เจ้าของบอกว่าเคยให้แบงค์เนี่ยมาประเมินแล้วแบงค์ประเมินให้ถึงในราคานะคะสามล้านสองแสนบาทก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเราซื้อในราคานี้เราก็อาจจะกู้เพิ่มเพื่อตกแต่งหรือว่าทำใหม่ก็ว่ากันไปเนาะแต่ที่แน่ๆตรงนี้นะคะ นี่ อยู่ริมทะเลแบบนี้จากคอนโดนะ เราเดินลงมาแค่ไม่กี่ก้าวเองก็ลงเล่นน้ำได้เลยนะคะ ใครที่ชอบทะเลคลั่งไคล้ทะเลนะ ที่เนี่ยโอแนะนำเลย ราคาไม่แพงอ่ะโอจะแพลนกล้องให้ทุกท่านชมเนาะนี่ เห็นไหม อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรแต่ว่ายังไงคืออยากให้ลูกค้าเนี่ยมาดูของจริงเลยนะคะ ที่นี่นะคะริมทะเลจะมีบ้านพักเป็นสองชั้นอยู่ประมาณสี่หลัง แต่ว่าถ้าริมทะเลแบบนี้นะเขาขายประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ล้าน แต่ว่าโอไม่ได้มาขายบ้านตรงนี้นะที่โอจะนำเสนอขายวันนี้ก็คือจะเป็นห้องชุดที่อยู่ในอาคารเนาะอาคารแห่งนี้มีถึงสี่ชั้นนะคะ แต่ว่าห้องชุดที่เราจะพาทุกท่านชมเนี่ยอยู่ในตำแหน่งชั้นสองนะคะ ห้องหมายเลขสองศูนย์เจ็ดนั่นเองนะคะ ที่นี่สะดวกสบายมากในการเดินทางนะคะ ห่างจากถนนเพชรเกษมเนี่ยเข้ามาถึงหน้าคอนโดเลยนะ ห่างกันแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็บริเวณละแวกตรงนี้นะคะ ทุกคน จะเป็นคอนโดเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลยเห็นไหม อ่ะแล้วก็ใกล้ๆกับจุดจอดเรือนะคะ น่าจะเป็นเรือประมงเยอะมากเลยนี่เห็นไหม เยอะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราแบบว่า อยากจะแบบว่าซื้ออาหารทะเลกินอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายมากๆเลย เพราะตลาดก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ การเดินทางหรือว่าหาของกินตรงนี้ทุกอย่างเนี่ยสะดวกสบายไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมมาตามมากัน ที่นี่นะคะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะเข้ามาเล่น หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัวได้นะคะ นอกจากนะคะคอนโดแห่งนี้ติดทะเลแล้วยังมีพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางนะคะ อย่างเช่นเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เราสามารถที่ออกกำลังกายทางน้ำได้นะคะ เราเล่นน้ำเค็มนะคะ ไม่พอใจเราก็ไปเล่นน้ำจืดได้ ซึ่งก็จะเป็นมุมนะคะคืออ่าสวนหย่อมนะคะ มีเก้าอี้ไม้หินนะคะ ตั้งไว้เพื่อให้อ่า ลูกบ้านที่อยู่ในอาคารแห่งนี้เข้ามานั่งเล่นชิลๆได้ มีโต๊ะมีอ่ามานั่งต่างๆ อยู่ตรงนี้เนาะอ่ะนี่เห็นไหม นี่เลย ตรงนี้นะคะเป็นโซนเหมือนคล้ายๆ เหมือนถ้าเราไม่อยากแบบว่า เดินลงไปเล่นทะเลเล่นทรายนะคะ เราก็ยืนดูตรงนี้แล้วก็มองชม ชมวิวนะคะ นี่เห็นไหม ชมวิวแล้วก็รับบรรยากาศนั่นเองนะคะไปเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในเรื่อยๆนะ ที่นี่มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะคะ ค่าส่วนกลางนะคะ ประมาณตารางเมตรหนึ่งสามสิบกว่าบาท ประมาณนะ ไม่ถึงหรอกประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด บาทอ่ะ โอจะ plan ให้ทุกท่านชมตรงนี้ก่อน นี่เลย นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราสามารถนั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นบ้านพักที่เป็นหลังแต่ก็ไม่ใช่เราไม่ได้ขายเนาะนี่แล้วก็มุมฝั่งนี้นะคะ จะเป็นมุมม้าหินอ่อนเราก็มานั่งเล่นอ่านหนังสือหรือว่าจะทำการบ้านหรือว่าจะขายของออนไลน์ หรือเราจะทำงานที่เกี่ยวกับใช้สมาธิที่นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมตัวอาคารกันนี่เราต้องเดินผ่านช่องนี้ไปเห็นไหมคะทุกคน อ่ะเดินผ่านช่องนี้ไปแล้วจะไปเจอสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะไปถึงอาคารเดี๋ยวไปกันตอนนี้นะคะ เราเดินไปเรื่อยๆ สังเกตนะคะ เราไม่มีรองเท้านะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปเล่นทรายมานะคะ ก็เลยอ่ะเดินเท้าเปล่าเลยจริงๆก็เดินได้แหละ ระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะเป็นสวนหย่อมซ้ายขวาเห็นไหมมีต้นไม้ที่ปลูกไว้สวยงามมากๆเลยนะ ตรงนี้ที่เราเดินอยู่เนี้ยใกล้ถึงสระว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวพาไปดูนะคะอ่ะก่อนไปให้ชมตรงนี้ก่อน นี่เห็นไหม ทั้งหมดเนี่ยเจ้าของเนี่ยได้มีการจัดสรรไว้ลงตัวมากๆเลยเจ้าของคอนโดนะเจ้าของอาคารไม่ใช่เจ้าของห้องนะคะแต่ว่าคือลูกบ้านที่เรามาซื้ออยู่ตรงนี้หรือว่าอาศัยอยู่ที่นี่คือมันมีความสะดวกสบายนะคะไม่ว่าเราจะอยู่แบบธรรมชาติอยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติหรือเราจะเล่นน้ำทะเลก็สามารถที่จะอยู่แบบสบายๆได้นะคะตรงนี้นะคะเราเดินเข้ามาใกล้ๆสระว่ายน้ำแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม ระหว่างทางเดินตรงนี้นะสังเกตเห็นไหมด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นทางที่หินขัดแล้วก็ปูด้วยกระเบื้องนะคะมีความสะดวกสบายกับพื้นที่เราเดินนะคะสะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะนี่เห็นไหม ตอนนี้โอมาอยู่ใกล้ๆสระว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวโอจะให้ทุกท่านชมอาคารก่อนนี่เห็นไหม ภายในอาคารแห่งนี้ที่โอจะพาทุกท่านชมนะห้องพักหมายเลขสองศูนย์เจ็ดนะคะซึ่งห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลยคือ หกสิบสี่จุดหนึ่งห้า ตารางเมตรนะคะเจ้าของขายในราคาทั้งหมดเลยนะ สองล้านแปดแสนบาทรวมค่าโอนภาษีให้รวมทุกอย่างเลยจ่ายเพียงราคาเดียวจบนะคะนี่อ่าเห็นไหม เรามาถึงริมสระว่ายน้ำแล้วนะคะ ถ้าใครที่มาอยู่ตรงนี้นะเราไม่ชอบนะคะเล่นน้ำเค็มหรือว่าเบื่อแล้วก็เล่นน้ำจืดได้นะคะนี่เห็นไหมที่นี่นะคะมีความปลอดภัยสูงมียามนะคะคอยดูแลช่วงกลางคืนเนี่ยทุกวันเลยนะคะและช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมี ผู้จัดการนะคะมีแม่บ้านที่คอยเฝ้าคอยดูแลให้เรานะคะนอกจากมีความปลอดภัยที่มีคนดูแลแล้วก็ยังมีนะคะกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยติดรอบอาคารเลยนะคะอ่ะนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเห็นไหมใครที่เล่นน้ำตรงนี้เสร็จแล้วมันจะต้องมีที่อาบน้ำนะนี่เห็นไหม อ่า shower แบบ outdoor นะคะเห็นไหม อ่านอกจากนี้นะคะยังมีตรงนี้อีกจะเป็นห้องนะคะอ่ากรองน้ำหรือว่ากรองนะคะ สิ่งสกปรกต่างๆจากสระน้ำตรงนี้นะคะมีการดูแลนะคะดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ตรงนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยล้อมรอบและจากตรงนี้นะคะเราเป็นที่ออกกำลังกายแบบทางน้ำแล้วนะคะที่นี่ก็ยังมีห้องฟิตเนสแต่ว่าเครื่องเล่นเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะแต่ก็คือพอที่จะให้เราเนี่ยสามารถไปเล่นได้ออกกำลังกายได้นะนะคะนี่อ่ะเห็นไหม คือรวมๆแล้วตรงนี้นะบรรยากาศเนี่ยน่าอยู่มากๆนะคะแล้วก็ การใช้ประโยชน์ต่างๆพื้นที่ตรงนี้นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่ล้อมรอบแล้วเนี่ยเราเองสามารถที่จะขับรถไปไหนมาไหนสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารต่างๆล้อมรอบตรงนี้เลยนะคะสะดวกสบายมากๆเลยใครที่ซื้อแล้วเราไม่อยากมาดูแลเองเราก็ปล่อยให้ แม่บ้านหรือว่าคนที่นี่ดูแลได้มาตามมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมตรงนี้นะคะใต้อาคารเล็กน้อยนะคะ เราจะเดินแบบว่าไม่มีรองเท้าไปเลยนะคะทุกคนเห็นไหม ที่นี่ทั้งหมดนะคะ มีแม่บ้านมีคนสวนดูแลนะ นี่ ตรงนี้จะเรียกว่าด้านหลังอาคารนะคะ มองเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่คือด้านหลังอาคาร เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมจากด้านหน้าอาคารที่ติดถนนนะคะ การขับรถเข้าออกเนี่ยสะดวกสบาย แล้วก็มีโรงจอดรถ มีที่จอดรถนะคะ ส่วนใต้อาคารก็คือตามภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ประมาณนี้นะคะ โอจะพาทุกท่านไปชมถนนนะคะ ด้านหน้าอาคารเสร็จแล้วก็จะพาขึ้นไปชมบนห้องกันตามมาค่ะ อย่างตรงนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านหน้าของอาคารแห่งนี้นะคะ เพื่อจะพาทุกท่านชมหลายๆมุมให้ครบทุกมุมเลยนะอ่าคอนโดแห่งนี้นะคะ มีชื่อว่าบ้านแสนสบายนะ ซึ่งตรงนี้พิกัดอย่างที่โอบอกไปเนาะอยู่ที่ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะคะ ห้องพักที่โอจะพาทุกท่านชมนะคะ ภายในเนี่ยคืออยู่ตรงนี้เลย อาคารแห่งนี้นะคะมีทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ แต่ว่าห้องพักที่โอจะพาชมนะ มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ทั้งหมดเลยคือหกสิบสี่จุดสี่ห้า ตารางวานะคะ ภายในเนี่ยมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวนะคะ แล้วก็มีเทอร์เรสด้านหลังอีกที่เราสามารถเดิน สูดอากาศได้นะคะ นี่ห้องอยู่ที่ชั้นสองนะคะ ห้องหมายเลข สองศูนย์เจ็ด นะคะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่น่าอยู่มากๆเหมือนกัน และเจ้าของเนี่ยขายไม่แพงนะคะ ขายเพียงในราคา สองล้านแปดแสนบาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เห็นไหม ที่นี่นะคะมีที่จอดรถส่วนตัวตามมาดู นี่ ตรงโรงเรือนนี้นะคะ ทุกท่านเห็นไหม อันนี้คือสามารถจอดรถได้ถึง แปด คันนะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถใต้อาคารเช่นกันนะคะ นี่ ที่นี่คือคอนโดแสนสบายใกล้ทะเลไม่ใช่ใกล้ทะเลเราติดทะเลเลยเดินลงไปก็เจอทะเลเลยนะคะะตามมาดูตรงนี้นะคะ ที่นี่ตกแต่งดีมากๆเลยนะ ดูสิสวยงามมากเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเนาะจากด้านหน้าแต่จริงๆแล้วเวลาที่เราขับรถมาถ้าเราไม่ได้จอดรถด้านหน้านะคะ เราก็อาจจะจอดรถใต้อาคารก็จะเข้าทางนี้เลยนี่มาดูนี่ อ่าเห็นไหม อย่างตรงที่โอยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆเป็นเหมือนโถงใหญ่ที่เราสามารถที่จะเดินเล่นทำกิจกรรมต่างๆ ตรงชั้นล่างนี้ได้นะคะเห็นไหม ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะ เราสามารถที่มาเดินเล่นหรือว่าออกกำลังกายได้ และได้มีการ จัดสวนไว้เห็นไหม ในขณะที่เราถ่ายเนี่ยแสงจะเยอะนะคะ อาจจะเป็นสองแสงมันก็เลยทำให้แบบว่าดูมืดบ้างสว่างบ้าง ไม่เป็นไรนะไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือลูกค้าที่สนใจจริงๆนะคะ เข้ามาดูของจริงเลยอ่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมที่จะพาทุกท่านเนี่ยไปชมชั้นสองแล้ว ซึ่งบนชั้นสองเนี่ยมีอะไรเป็นยังไงนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าห้องนี้นะเวลาที่เรามาถ่ายเนี่ยค่ะ เจ้าของเองนะคะไม่อ่ายังไม่ได้ทำความสะอาดหรือว่าอะไรเจ้าของคลุมด้วยผ้าทั้งหมดไว้นะคะ เพื่ออ่าความสะอาดสะอ้านของภายในห้อง เจ้าของไม่ได้เข้ามานานถึงประมาณสองปีกว่าแล้วนะคะ แต่ก็มีแม่บ้านคอยดูแลให้นะคะ เราจะขึ้นด้วยบันไดนี้นะคะไปไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมบนห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเราจะเริ่มขึ้นจากตรงนี้เลยนะคะ นี่คือเป็นบันไดนะคะ อยู่ชั้นหนึ่งอยู่นะ ตอนนี้โออยู่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นไปยังชั้นสองนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะอยู่ในหมายเลขห้องนะคะ สองศูนย์เจ็ด นั่นเองนะคะ ขึ้นบันไดนี้ไปเลยนะคะ ตูนรายละเอียดห้องนี้ตูนใส่ไว้ให้หน่อยนะจ๊ะ หญิง เอาโทรศัพท์มาให้พี่ด้วย แล้วก็รายละเอียดห้องนี้ช่วยใส่ให้หน่อยพี่โอจะได้ดู ไม่เหมือนจ้า จำนวนห้องไม่เหมือนค่ะ จำนวนห้องเนื้อที่ห้องอะไรไม่เหมือนจ้ะ เจ้าของแถมอะไรมั่งถามหน่อยแอร์มีไหม
ถามแล้วค่ะ เตียงแถมทุกอย่างยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้า
พื้นที่ใช้สอยห้องที่โอจะพาทุกท่านชมนะ ก็คือ หกสิบสี่จุดสี่ห้า ตารางเมตรนะคะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นพื้น หน้าห้องนะคะ พื้นเทอร์เรสหรือว่า อ่า พื้นที่เราจะเดินไปหาแต่ละห้องเนาะ ห้องนี้อยู่ในหมายเลขนะคะ ห้อง สองศูนย์เจ็ด นั่นเองนะคะ ข้อดีของห้องนี้นะคะ ข้อดีของห้องนี้ที่โอจะพาชมเนี่ย เรามองเห็น อ่า วิวด้านหน้าตรงนี้นะคะ วิวชั้นหนึ่งที่จัดเป็นโซนสวนหย่อมไว้นะคะ เห็นไหม นี่เลย ตอนนี้นะคะ แดดอาจจะส่องแล้วก็จะเป็นสองสี อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจเอาเป็นว่าใครสนใจจริงๆ ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูนะคะ ถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่อยู่ห้องนึงเลยนะคะ โซนนี้เป็นโซนที่รับบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่คือหลังคาโปร่งแสงนะคะ ซึ่งไม่มืดไม่ทึบนะคะ ที่นี่มีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะนี่ ชั้นสี่อยู่นี่ สาม สองนะคะ เราอยู่ชั้นสองนี่เลย ห้องเปิดไว้แล้วนะ แต่ว่าห้องเนี่ยอาจจะดูแบบว่ารกๆนิดนึงเนาะ ไม่รกหรอก คือว่าเจ้าของไม่ได้มาสองปีกว่าแล้วนะคะ เจ้าของก็เลยได้มีการเอาผ้าคลุมไว้นะคะ ทุกๆเฟอร์นิเจอร์เลยเพื่อไม่ให้เก่าหรือว่าฝุ่นจับนั่นเองเนาะ นี่คือฝั่งตรงข้ามก็จะมีเพื่อนบ้านเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นบันไดนะคะ ทางขึ้นลงที่โอเดินขึ้นมาเมื่อสักครู่ บันไดจะมีอยู่สองฝั่งเนาะ เห็นไหม ซ้ายขวาเลือกเอาว่าเราจะขึ้นทางไหนนะคะ นี่เห็นไหม โอเค อันนี้จะเป็นทางเดินเพื่อจะเข้าห้องเนาะ นี่เลยค่ะ ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่มากนะ เจ้าของขายในราคา สองล้านเก้าแสนบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนะคะที่โออ่าเปิดประตูเข้ามาแล้วเนาะนี่ ดูแล้วอาจจะดูแบบว่ารกๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเจ้าของยังไม่ได้เก็บรายละเอียด เราก็ไม่ได้สร้างภาพขายตามสภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ ในราคานะคะ สองล้านเก้าแสนบาทที่เจ้าของนั้นตั้งไว้นะคะ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เจ้าของบอกว่าแบงก์ประเมินเนี่ยประมาณ สามล้านสองแสนบาทด้วยนะคะ ห้องนี้ใกล้ทะเลนะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมเวลาที่เราเดินเข้าจากด้านหน้ามานะ เราจะเห็นเคาน์เตอร์ครัวก่อนเนาะ แล้วก็จะมีเตานะคะ ฮูดดูดควันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีที่เก็บของเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดินเข้ามาด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำเลย ห้องน้ำก็จะมีที่ล้างมือนะคะ ชักโครก พื้นปูด้วยกระเบื้องนะคะ ที่นี่เจ้าของไม่ค่อยได้มาอยู่นะคะ ตั้งแต่ซื้อไว้ นี่ตอนนี้นะคะ ดูแลไม่ไหวก็เลยตัดสินใจขายนั่นเองเนาะ นี่เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝ้า เป็นฝ้าแขวนนะคะ กลับมาที่ห้องโถงนะคะ ที่นี่มีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงนะคะ นี่แล้วก็หนึ่งห้องครัวในมุมที่โอยืนอยู่ อันนี้เรียกว่าเป็นห้องโถงนะคะเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะเจ้าของแจ้งว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ให้นะคะ แล้วก็ส่วนเฟอร์นิเจอร์ทั่วๆไปเนี่ยให้ แต่ว่า อันไหนคือเฟอร์นิเจอร์อะไรมากไม่แน่ใจ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมีการคลุมด้วยผ้าไว้นะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของกลัวนะคะ เก่าหรือว่าฝุ่นจะเคลอะจะจับนั่นเองเนาะนี่ ลักษณะห้องโถงก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้มีแอร์ด้วยนะคะ ไฟฟ้าแสงสว่างภายในห้องนี้มีถึงสองจุดเลยนะคะ ตรงนี้จะมีระเบียงนะคะ ระเบียงเนี่ยเดินออกไปรับลมได้นะคะนี่ ระเบียงยาวมากเลยนะคะ ทะลุไปถึงห้องนอนเลย นี่คือห้องนอนนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะของเราเนี่ยจะมีต้นไม้เยอะไปหมดเลย เท่ากับว่าตรงนี้เราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ สังเกตนะคะทุกท่านค่ะ ตรงนี้จะมีตาข่ายนะคะ ปิดอยู่ทั้งหมดเลย เจ้าของนะคะ กันไม่ให้นกพิราบนะคะ เข้ามาทำรังหรือว่าเข้ามาอาศัยอยู่แทนเจ้าของนะคะ ก็เลยปิดแบบนี้นะคะ จะได้สะอาดสะอาดนะคะ นี่เลย พื้นระเบียงด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นพื้นปูด้วยกระเบื้องนะคะ แล้วก็ได้มีแกนอาตกแต่งด้วยทรายล้างประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่ ส่วนตรงนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่คือเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ โต๊ะทานข้าวหนึ่งชุดเจ้าของก็ให้เนาะ ตู้ก็ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมก่อน แต่ว่าอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ เนื่องจากว่าเจ้าของคุมทั้งหมดเลย พื้นห้องโถงทั้งหมดเลยนะคะ กับห้องครัวเนี่ยจะเป็นกระเบื้องขนาด สามสิบคูณสามสิบ ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้คือเป็นห้องนอนน่าจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปูด้วย ไม้นะคะ นี่ ห้องนี้ของจะแน่นๆหน่อย เราไม่สามารถที่จะเดินทะลุทะลวงไปได้ทุกๆมุมเนาะ แต่ก็ให้ชมประมาณนี้ อันนี้คือเตียงใหญ่นะคะ เตียงใหญ่หรือเตียงเล็กไม่รู้ แต่ว่าเป็นเตียงที่แบบว่ามีผ้าคลุมไว้ทั้งหมดเลยเนาะ นี่มีประตูเข้าออกนะคะ ออกไปข้างนอกสูดอากาศที่ระเบียงได้นะคะ ห้องนี้มีแอร์ มีการติดตั้งผ้าม่านนะคะ เรียบร้อย พร้อมที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะเป็นทางที่โอเดินเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะ จะเป็น อ่า เป็นตู้ที่ซ่อนอยู่เนาะในผนังอีกตู้หนึ่งนี่เลย เจ้าของให้หมดเลยนะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้เจ้าของก็ยกให้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจ้าของเคลียร์ห้องแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งคือเข้าจากห้องนอนใหญ่เลยนี่อยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เจ้าของก็ได้มีการปิดด้วยผ้าไว้หมดเลยนะคะ โอ้ให้ชมเป็นคร่าวๆประมาณนี้ไปก่อนเนาะ ถ้าสนใจกันจริงๆ เดี๋ยวจะทำรีวิวแบบรื้อทั้งหมดนะคะ ให้แบบว่าสภาพสวยงามให้อีกรอบหนึ่งวันนี้ไหนๆมาถึงแล้วนะคะ ก็จะรีวิวให้ทุกท่านชมก่อน อันนี้จะเป็นพื้นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยพื้นแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย ยังใหม่อยู่เลยนะคะ กระเบื้องทั้งหมด อันนี้คือชักโครกนะคะ ใช้งานได้ทั้งหมดนะคะ ปกติ เพียงแต่ว่าเหมือนเราปิดไว้นะคะ ไม่ไม่ใช้งานหรือไม่ทำอะไร อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ล้างมือนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ มีประตูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระจกสองหน้าเห็นไหมคะนี่ พอมีกระจกใหญ่ๆนะคะทำให้ห้องนี้ดูเหมือนว่ากว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ภายในห้องอาบน้ำนะคะ แยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งไว้นะคะ โซนเปียกเนี่ยจะมีที่อาบน้ำฝักบัวอาบน้ำที่โอส่องไปนี่เห็นไหมคะนี่ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะหนึ่งเครื่องประมาณนี้เลย จากตรงนี้นะคะโอจะพาไปชมห้องนอนต่อไปนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนของลูกๆแล้วกันเนาะ นี่คือห้องโถงที่โอพาชมไปเมื่อสักครู่เนาะนี่ คอนโดนะคะ ทุกท่านทราบอยู่แล้วเนาะเป็นคอนโดคือมันจะไม่ใหญ่มาก ถึงแม้ว่าจะมีสองห้องนอนสามห้องนอนแต่มันก็ทุกอย่างเนี่ย จะเป็นการทำแบบกระทัดรัดเล็กๆนะคะ แต่ละมุมก็ตกแต่งแบบเต็มที่นะคะ คือเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ประมาณนี้อ่ะ นี่คือตู้โชว์เนาะที่โอพาดู อันนี้ก็น่าจะเป็นตู้เก็บของต่างๆเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามาเมื่อกี้นะคะ เป็นห้องครัว นี่คืออีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ซึ่งมีสองเตียง ห้องนอนนี้น่าจะเป็นห้องนอนของลูกๆนะคะนี่ ก็สภาพนะคะ ปิดเก็บไว้เรียบร้อย เจ้าของไม่ได้มาหลายปีมากๆแล้วนะคะ ตัดสินใจขายดีกว่าจะได้ไม่ต้องดูแลเยอะนะคะ มีช่องแสงตรงนี้นะคะ ห้องจะได้ไม่มืดเนาะ ห้องนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ห้องนี้มีแอร์ด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนอนของลูกๆแล้วกันเนาะนี่ ห้องนอนนี้นะคะ เป็นห้องนอนพื้นไม้เหมือนกับห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ อ่ะ จากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนี้ยออกไปข้างนอกระเบียงเนาะนี่ ที่นี่ผ้าม่านนะคะ ครบนะคะ แล้วก็มุ้งลวดครบทั้งหมดเลยนะคะ ระเบียงโอพาออกเลยแล้วกันไหนๆอ่า ออกมาถ่ายแล้วนะคะนี่ จากตรงนี้นะคะเราสามารถเข้าไปที่ห้องนอนใหญ่ได้นะคะ ห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ พื้นไม้นะคะ อาจจะมีกันน้ำซึมนะคะ เจ้าของเนี่ยเตรียมที่จะเปลี่ยนใหม่ทำใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ คือพูดง่ายๆของใช้เนี่ยโอ้ดูแล้วนะคะ ครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของโต๊ะโชว์ต่างๆเนาะ โอเค การพาชมนะคะ คอนโดแห่งนี้ที่เป็นห้องชุดนะคะ พื้นที่ใช้สอย หกสิบสี่จุดสี่ห้า ตารางเมตรนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะนี่ นี่ระเบียงรอบนะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ คอนโดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่พิกัดนะคะ ตำบลชะอำ อำเภอชะอำนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ในราคาที่ทางเจ้าของต้องการขายนะคะ สองล้านแปดแสนบาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีทั้งหมดแล้วนะ ใครที่ไม่พร้อมซื้อนะคะ เงินสดก็สามารถที่จะเข้าแบงค์ได้ คอนโดนี้นะคะ เจ้าของแจ้งว่าเคยประเมินแบงค์นะคะ ให้ถึง สามล้านสองแสนบาทนะคะนี่ สภาพห้องยังใหม่อยู่นะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราถ่ายมาเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าอุ้ยของเยอะแยะอิเล็กเคขาไปหมดเลย ทีวงทีวีที่นี่มีทุกอย่างเลยนะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีหมด อะแต่อันไหนเจ้าของให้หรือไม่ให้เนาะเดี๋ยวยังไง ก็ลองแวะกันเข้ามาชมก่อน ชอบอันไหนก็ มาคุยมาต่อรองกับเจ้าของได้เลยค่ะ การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน โดยรวมของห้องชุดแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะพาทุกท่านชมทรัพย์สินที่สวยๆ ราคาถูกๆที่เราคัดมาให้แล้วนะคะ และที่สำคัญจะต้องเป็นราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ